ตามหาทีมงานโทรหนึ่งครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านี่แต่เห็นรอยรถวิ่งอยู่ครับ น่าจะใช่นะ นี่ มากับพี่นพครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำสุรินทร์น้ำซิ่งดินด่วนใช่ไหม จะเปลี่ยนชื่อช่องไหม เป็นพี่นพรถดั้มซิ่งเนาะ นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มาถูกไหมเนี่ยอู้ ทำไม อยู่ในป่าเนี่ย โอ้นี่เหรอ โอ้ถึงเลยดิ นี่ไงก็จอดแล้วดิ อ้าขึ้นบ่อลึกๆเลยว่ะ มีสิบล้อวิ่งด้วยสองคัน โอ้ตรงนี้มันเขตโนนเจริญนะนี่ถิ่นเสียเบียร์ครับ ถิ่นปลาเหลาได้นี่ ให้มาฝึกวิชา กับพี่นนท์ครับ ไปจอดนู่นเลย โตเป็นหนุ่มแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วนี่ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสาม
ฮะ
สิบสามเปิดเทอมก็สิบสี่พอดี
สิบสาม ตรงนี้เนี่ย เอ้า เออ จานชูหยุดงานพอดีเลย นายนิ่งนองอยู่ ไปเทดินอยู่หรือเปล่า นอนไหนคืนนี้ <laughs> มีที่นอนไหมนี่ ฮะ
นอนไหนก็ได้
เอ๊ะ นอนไหนก็ได้ ฮะ เอาของมาให้พี่นนท์ไว้ ดับรถเลย ซื้อกรองมาฝากครับกรองดำปีหมดแล้ว อาจารย์ชูถามมามาคนเดียวป่ะ ดีครับ งานอะไรนี่ ฮะ ทำถนน โอ้เหลา ทำอะไรเอา
ครับ
โอ้ นายนนท์
นอนไปไหนรู้ไปข้างนอก
ฮะ
ไปข้างนอกกันน้อง
อ๋อนนท์มาแล้วนี่ โอ้ โอ้มาแล้ว นิ่งหน่องนิ่งหน่องนิ่งหน่อง เฮ้ยเมียคิดถึงแล้ว อืม แทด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 โอ้จอดนู่นไว้นู่น
ครับ
โอ้ยับมันตีไหน จอดนู่น เอ๊ใส่กันชนโรบอคอปหล่อดีนะ โอ้เขาใส่เลดแล้วนะ กันศาสตร์เขาใส่เลดแล้ว โอ้ โอ้ดูบอเขา โอ้ขึ้นชันๆเลยเลยนี่ อืม ยับเต้นให้ อืม อืมโอ้ ฝุ่นตลบเลย เออใส่เลดไปดูสวย เปลี่ยนขากระจกใหม่ด้วย บางฝุ่นยังอยู่ดีมีสุข อ้าว อะไรเนี่ย โอ้เขาน่าจะไปร้านค้ามา เฮ้ย โอ้ได้เสื้อประจำการโทรหนึ่งเลยเหรอ เออ
เด็กเส้นเขาเรียกว่าเด็กเส้น
ฮะ
ทุกวันนี้เขาเรียกเด็กเส้นแล้ว
โอ้ พี่อยู่ตั้งนานไม่เห็นได้เลย
ไม่รู้แล้ว
มาเองมา ได้เลยเนี่ยมันเป็นยังไง ฮะ
ฮะ
มันเป็นยังไงเนี่ย
ยังไงอ่ะ
เด็กเส้นเหรอ
เด็กเส้น
ฮะ
เด็กเส้น
เด็กเส้น
เส้น
เส้นอะไร
เส้นก๋วยจั๊บ
นึกว่าเซ็นเจ้าที่ เออ โอ้ได้ของแต่งมาแล้วนั่นน่ะ ฮะ นู่นน่ะ
ของแต่งอะไร
ร้ายเลเลนี่เนี่ยกันศาสตร์นะ
อ๋อครับผม
โอ
ใส่ใส่ไปแล้วมองกระจกฝั่งนู้นไม่ค่อยเห็นเลย
้ อ้าวทำไมอ่ะ
มันบัง
อ๋อมันบัง
ใช่ อาบังไง
อืมอาบัง
อาบัง
บังไปแล้วพี่
ถอดเสื้อนี้ให้ผมไปนี่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ
จะดีหวง
้ ไม่ได้ก็เพิ่งได้มา
เออ
อืม
ไหนเมื่อไหร่มัน
อะไรไอ้ไอ้ดำดำเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ย
ไหน
ไอ้ดำดำเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย เนี่ย
อันนี้ เขาเรียกว่า
อะไร
อะไรฝุ่น
อ๋อ
มันไม่ใช่บังฝุ่นแล้วนะนี่
เพิ่มฝุ่น
ฝุ่น
อืม งานอะไรนี่แบบไหนงานเนี่ย
อันนี้ไปเทถนน
ทำถนนเหรอ อืม
ประมาณสามกิโลอ่ะ
สามกิโล
ครับ
โอ้
ถ่ายตัวเองเป่าอีก
หืม
ถ่ายให้รู้ว่าตัวเองเป่าอีก
เออ ไม่เป่ายังนี่คันนี้
แน่เพิ่งมาถึงจะเป่าได้ไง
อ๋อไปเทดินมาเหรอ
ครับ
โอ้
ถ้าผมเป่าเป่าแป๊บเดียวแหละ
ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้นั้นหรอก
เป่าพอเป่าพอเป็นพิธี
นั่นแหละเอาปากเป่าอ่ะ
เออ โอ้
เอาพี่มาถึงนานแล้วบอก
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้
อ๋อคิดว่ามาถึงนานแล้วถ้าถึงนานแล้วทำไมไม่ใส่กรองให้ด้วยเลย
อืม เอา
เอา
ให้เจ้าของก็ใส่เอง
อ๋อเจ้าของก็ใส่
อืมเมื่อกี้ไปซื้อกรอง เอ่อ กรองดีกรองโซล่ากรองโซล่า ห้าร้อยบาท สองงานห้าร้อย
ห้าร้อยเลย
ไหนมันดำไหม โอ้
ดูอ่ะ
ไหนเทียบดูสิ
เพิ่งเปลี่ยนไปสองเดือนเอง
สองเดือน
สองสามเดือน
โอ้ โอ้ไหนเทียบเอามาเทียบดู อู้ ปาด ดูครับดำปีเลยครับอืม เนี่ยมันต้องแปลงเป็นไอ้กรองนั้นแปลงเป็นกรองเหล็ก เนี่ย นนท์
ฮะ
มันต้องแปลงเป็นกรองเหล็ก
ไม่แบบนี้แหละดีแล้ว
จริงวะ ถอดชุดนี้ออกหมดเลยแล้วก็ยกกรองเหล็กมาใส่ ง่ายดีกว่า อืมอันนี้ก็ดำเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ดำไหมนี่
ฮะ
อันนี้ดำไหม
โอ้ยอันเนี้ยดำกว่านี่
โอ
ดิ้นเต็มอ่ะ
ไหนตอนมาดูหน่อย
เดี๋ยว มันต้องอันนี้ก่อน เอาน้ำมันออก
โอ้อุปกรณ์ครบครัน
เราไป
ลูกมือลูกมือ โอ้ตัวเท่าเกือบเท่ากันแล้วเนี่ย
สิบสองสิบสอง
อืมดูตัวโตเกือบเท่ากันแล้ว อืม อืม โอ้ ท่อโหด โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ครับ เอามันต้องถ่ายน้ำมันออกงี้นะ
ไม่จะดูว่ามันมีเศษไหมไงเผื่อมีเศษ
อ๋อ
พอมันเร็วมันชอบมีเศษในนี้แหละ
บอก เศษลายเศษเหล็กนี่นะ
ถ้าเศษเหล็กก็ปั๊มอ่ะ
อ๋อ อืม
จับไว้นบจับไว้
โอ้เยอะเหมือนกันนะนี่
นะจับไว้
จับไว้จับไว้
ถ้าถ้าเกิดขวดนี้เต็มอ่ะรถคันนี้เข้าได้ วางไว้ตรงเดี๋ยว
อืม โอ้เลิกงานยามเย็นครับ โดนหน้านี่ห่วงไหม โอ้อันนี้กรองหนักน้ำโอ้ ดำหมดเลย โอ้สองเดือนป่ะกี่เดือนนี่
ประมาณสองสามเดือน
โอ้
ต้องเปลี่ยนลูกยาง นี่ไม่อยู่
เนี่ย
ดำปีเลย
ต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ
อืม ไอ้สิบล้อเขา นอนกันนี่บ่
ฮะ
สิบล้อก็นอนกันอยู่นี่บ่
ครับ
ของมันเร็วต้องมีนะ
ต้องไปก่อนเลยยินดีก่อน
เคยแล้วดูหัวเอง <laughs> เห็นแล้ว เองหัวผมงอกได้แล้ว เออ โอ้ ดูครับ เออมีรถมันต้องดูแลกันอย่างนี้แหละครับ จะได้ใช้งานกันยาวๆ อืม มีไหมเศษอ่ะ
ฮะ
ไม่มีหรอ
มีอยู่นิดเดียว
อ่ะ ต้องเปลี่ยนโอริงด้วยเหรอ
ให้มัน ใหม่
ต้องใส่แมสด้วยครับกันฝุ่น โอ้ เต็มเลยเต็มเต็มเลย อืม อาชีพขับรถดำต้องงี้แหละคลุกฝุ่น ไหวเปล่า ไหวไหม
ไป
ไหวเหรอ ครับโอเคครับประมาณนี้ครับ ฝุ่นตลบเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ